ทางตรงนี้เป็นทางสาธารณะนะครับ ส่วนตรงนี้ผมว่ามันไม่น่าจะใช่อะโวคาโดครับ อันนี้เป็นต้นช็อกโกแลตนะครับ สุดซอยก็จะมีชาวบ้านอยู่ครับ ที่ดิน3งาน 11.5 ตารางวาครับ ขายอยู่ที่ 895,000 บาทรวมโอนครับ ราคานี้ต่อรองได้ครับ ที่ตั้งอยู่บ้านสันหนองล้อมครับ หมู่ 5 ตำบลป่าก่อดำครับ อำเภอแม่ลาว จังหวัดเชียงรายครับ ที่ล้อมรั้วให้หมดแล้วครับ แล้วทั้ง4ด้านที่ไม่ต้องถมครับ ที่ห่างจากวัดร่องขุ่น 9.4 โลครับ สวัสดีครับ วันนี้ผมจะพาไปดูที่ดินครับ ที่ดิน3งาน 11.5 ตารางวาครับ ที่อยู่บ้านสันหนองล้อมครับ เราจะเริ่มต้นตั้งแต่นี่ครับโรงเรียนบ้านโป่งมอนครับ มันจะอยู่ห่างจากโรงเรียนบ้านโป่งมอน1กิโล นิดๆครับ แล้วก็ตรงข้างหน้านี่เป็นตลาดสดครับ จะอยู่ห่างจากเนื้อที่อยู่1กิโลกว่าๆครับ นี่ครับตลาดสดอยู่ตรงนี้ครับ ถึงตรงนี้แล้วเลี้ยวซ้ายนะครับ ไปข้างหน้าจะเป็น อำเภอแม่ลาวครับ ที่ว่าการอำเภอแม่ลาวครับ เลาะชลประทานตรงนี้ไปเลยครับ ถึงตรงนี้ให้เลี้ยวซ้ายครับ ครับซุ้มเข้าหมู่บ้านครับ ถึงตรงนี้ครับซอย2ให้เลี้ยวซ้ายครับ นี่ครับก็จะเห็นแล้วครับรั้วตรงนี้ครับ จะเห็นวิวดอยปุยครับ นู่นนะครับ กำลังขุดมันเลยครับตอนนี้ครับ นี่ครับถึงแล้วครับ สวัสดีครับวันนี้ผมจะพามาดูที่ดินครับที่ดิน3งาน 11.5 ตารางวาครับ ขายอยู่ที่ 895,000 บาทรวมโอนครับราคานี้ต่อรองได้ครับ ที่ตั้งอยู่บ้านสันหนองล้อมครับหมู่ 5 ตำบลป่าก่อดำครับ อำเภอแม่ลาวจังหวัดเชียงรายครับที่ล้อมรั้วให้หมดแล้วครับแล้วทั้ง4ด้าน ที่ไม่ต้องถมครับที่ห่างจากวัดร่องขุ่น 9.4 โลครับ ห่างจากท่ารถใหม่ตะเคียนคู่ครับ16 กิโล ห่างเซนทรัล19 กิโลครับ ห่างสนามบิน28 กิโล ห่างที่ว่าการอำเภอแม่ลาวครับ2.3 กิโล ครับ ห่างโรงเรียนบ้านโป่งมอนเมื่อกี้ครับ 1.1 กิโลครับ ที่ดินเลขที่ครับ โฉนดเลขที่18174ที่ดินพร้อมปลูกบ้านได้เลยครับสนใจโทรมาที่เบอร์089ครับ2401120ครับ หรือเข้ามาดูที่ก่อนได้ครับ ที่อยู่ในเขตชุมชนครับ น้ำประปาไฟฟ้าครบครับ ตรงนี้ก็มีไฟทางอยู่ครับ ตอนนี้กำลังขุดมันออกครับตอนนั้นผมมาถ่ายทีนึงแล้วครับ แต่ว่าตรงนี้มันเป็นป่ามันครับเป็นสวนมัน มันเข้าไปดูไม่ได้ครับแต่ตอนนี้เขา ขุดแล้วครับ ตรงที่ก็จะลาดเอียงนิดนึงนะครับ นู่นครับก็จะเห็นวิวดอยปุยครับ เป็นสวนมัน โน่นครับน้ำประปาอยู่ตรงนั้นครับ เสาไฟฟ้าอยู่ในที่หนึ่งต้น มีชาวบ้านล้อมรอบครับ โน่นครับวิวดอยปุยครับ ที่จะอยู่สูงกว่า เป็นที่สูงแล้วนะครับ ที่นาจะอยู่ต่ำกว่าที่ตรงนี้ประมาณท่วมหัวเลยครับ ส่วนด้านข้างก็มีชาวบ้านอยู่ครับ ชาวบ้านล้อมรอบครับ ไม่ต้องกลัวเหงาครับอยู่ตรงนี้ครับ ทางตรงนี้เป็นทางสาธารณะนะครับ ส่วนตรงนี้ผมว่ามันไม่น่าจะใช่อะโวคาโดครับ อันนี้เป็นต้นช็อกโกแลตนะครับ ลูกเริ่มเลย นี่ครับช็อกโกแลตชัดๆ นี่ครับก็ สุดซอยก็จะมีชาวบ้านอยู่ครับ นู่นครับจะเห็นวิวดอยครับ วิวดอยปุย โอเคก็จะประมาณนี้ครับ สวัสดีครับ